น้อยลงทุกวันแล้วนะฮะ
อืมว่ามาสู่
ไปแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
เดี๋ยวผมจะโทรหาผู้จัดการนะผู้จัดการจะโทรว่าพี่ว่าเอ้ยทำไมไม่รอลูกค้ามาคนนั่งกันเลยนะ
เราก็มาเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีปาร์คกันนะคะ จ้าเอ๋
มันมีหลายที่นะที่เนี้ย
ยามจะไปเที่ยวสวนสัตว์เหรอคะ
ขี้เกียจนะเนี่ยขี้เหม็นนะขี้
ใช่ยังตา
อ๋อ
ฟ้องนะ
จะ
นี่
ปัญหาเยอะ
หา
เยมเตรียมแครอทไปให้ยีราฟด้วยใช่
ขี้ฟ้องตัว
ใช่อันนี้คือรับของเล่น
ไหม อ๋อ
รับของเล่น
เมื่อกี้ลูกค้าเนี่ยเขาเขาเขาเอารถกระบะมาเนี่ยสามคันนะ
อ๋อเมื่อ เมื่อกี้มันเป็นยีราฟของเล่นเหรอลูก
เขามาประมาณยี่สิบกว่าคนนั่นแหละ
จะของเล่นขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
โอ้ยีราฟของเล่นขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเอารถเข้านะรถกระบะเข้าผมก็บอกว่า
เปิดกระจกได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวถ้า โครงการนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดโซนนะครับนะก็จะเป็นสวนสัตว์เรา
อ่ามีทั้งหมดเจ็ดโซนนะคะ
ทั้งหมดเลย
นี่หลังแรกเราเห็นกวางแง้มเห็นกวางไหมนู่น
ไม่ว่าจะเป็น อันนี้ไม่ใช่สัตว์นะอันนี้มันขับรถขายอะไรทั้งวันนะพี่
ว้าวน้อง
จะไปไหน
น้องกวางเดินเล่น
เดี๋ยวคุณส่วนลูกค้าเขาไม่ต้องโยนนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูกค้าอยากไปผมไป ลูกค้าอยากให้จอดผมจอด วันธรรมดาแบบนี้ลูกค้าน้อยนะ เราไม่ต้องกลัวจับเวลา
นี่แย้มฝั่งนี้ก็มีลูก
แต่ลูกค้ามาเคยมาแล้วเนี่ยคนนั้นขับรถเร็วใช่ไหมว่า เราไม่เห็นกับคุณ
อะไรลูก
ลูกค้าอย่าเพิ่งโยนลูกค้าอย่าเพิ่งโยนนะไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนลูกค้าอย่าโยนไม่ต้องโยนอะไรของ
โอ้โหเห็นกวางแล้วดีใจ กระดีกระดาเลย
เดี๋ยวจอดตรงเนี้ย รถ มานะจอดให้ครับไม่ต้องกลัว
อ่าน้องนอน
กวางตัวไหนมันกัดนิ้วเนี่ยให้บอกทันทีเลยเดี๋ยวเชือกตัวมัน
โอ้ยชนชนน้องนี่ ว้าว
มันจะกลับบ้านเอาไปกินกินได้ลูกนะ
นี่นี่แยม
ที่กฎหมายมัน ถ้าไอ้เนื้อสายมันก็ไม่ได้อันนั้นผิดกฎหมาย
เอ
อันนั้นเป็นสัตว์สงวนแต่ถ้าไอ้เนื้อสายที่วิ่งมาแล้วก็
๊ นู่นน้องเต็มเล
มันกัดปั๊บเมื่อไรเราบอกเลยเราวิ่งไล่เลย
ย อ้าวแยมโยนเลยเหรอลูกเดี๋ยวค่อยโยนค่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้ยีราฟด้วย
ดูหน้าต่างกว้างได้นะไม่ต้องตรงนี้ครับดูหน้าต่างไปตรงนี้อยู่บ้านไปดูบ้านเรา เราปีนขาหน้าไว้ดูประตูเรา
อืม
เมื่อวานมาที่นั่นแตกไปนะสามสิบกว่า
โอ้ยอย่าเพิ่ง แยมอย่าเพิ่งโยนให้ลูกเดี๋ยวเอาเอาไว้ให้น้องกับมือเองเนาะ
เนี่ยเรานะเขาจะบอก
อ้าวเกิดศึกแย่งอาหารกันแล้วนะคะ
หักอาหารแบ่งครึ่งได้นะไม่เชื่อใครเราก็วางไป
เกิดศึกแย่งอาหารชนกันเลย
อยากกินอยากกินเนื้อกวางหรือว่าตุ้มข้างใน มาครับไปรถคันนี้
ไหนลูกอันนี้ลูกลูก
เนี่ยลูกค้าเนี่ยเวลาโดนกัดแผลแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะด่าคนขับว่าไม่บอกเหยื่ออะไรเลย
ไหนลูก ไหนอันนี้แม่กวางเหรอ
นะ
แม่กวางเล็ก
แต่คนขับมันบอกทุกอย่างเนี่ยพอโดนกัดแล้วเนี่ยเขาเรียกตังค์มันแปดหมื่นมันจะเอาตังค์ที่ไหนแรกอยู่แล้วจะเอาตังค์มาจ่ายลูกค้าเนี่ย
อ่ากวางภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ กวางภาษาอังกฤษว่าอะไร ว่าอะไรคะแม่สอนไปแล้วอะลูก
เพราะว่าเวลาลูกค้าถ่ายรูปกับเสือ
deer
เลีย
ใช่ไหมกระจกบาดเนี่ยมองไม่รู้นะ
deer กวาง
ลูกค้าก็จะยืนอยู่นะ จะไปแอบเปิดกันแล้วก็ยื่นมือไปให้เสือกินนะเสือ
โอ้ยอยู่นี่ด้วย
ว้าวว้าวว้าวอู้น้องวิ่งมาเต็มเลย
บอกกัดเลย เสือที่ไหนกินแครอทประเทศไทยไม่มีหรอก
ดูส
อันนี้ไม่ใช่หมีนะไอ้คน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่งยื่นให้
มึงมันส่งเดียวกับหมีจริงเหรอวะทุกคุยไม่เคยยิ้มไม่ไข่เลยไม่ต้องปิดลูกค้านะผมบอกให้ปิดก็ปิดเปิด
อ่าต่อไปด่าน ด่านที่สองอันนี้เป็นหมีหรือเปล่า
ครับเปิดครับ ครับมีนะมีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะน่าดูดิมีสักตัวที่ไหน
อ่า ด่านที่สองจะเป็นหมีควายนะคะ
มีนั่นไงลูกค้าไม่เห็นนะผมก็ไม่เห็นเหมือนกันบอกไม่ถูกว่าตัวอะไร
นี่หมีควายอยู่ข้างในในอยู่ในถ้ำนะคะถ้ำจำลอง
เราจะมันไปด้วยที่นั่งเรามีเถอะยังอยู่เยอะแยะเลย
ไม่มีควายมีควายมาแล้ว
ไม่ต้องไปเชื่อใครว่ามีกัดไม่กัดอันนี้เนี่ยไม่มีกัด
ไหนหมีควายนะ โอ้หมีควาย
กินลูกค้ากินครับ
ที่อยู่นู่นนอนอยู่นู่น
กิน เราจะบังคับให้กินโง่
นี่ไง
อยู่ที่ไหนกินแครอทกินมัน
นี่ไงหมีลูก
ลูกตา เพราะว่าลาวไปพวกลาวหมดแล้วนี่ไง
ว้าว น้องนอนเล่นน้ำอยู่อ่ะ
เอาเร็วเดิน
นี่โยนแตงโยนแตงโมให้ให้น้องกินเลย
แล้วกูให้มึงเอา
ไม่ใช่น้องสิให้พี่หมีเห็นไหมอุ้ยพี่หมีมากิน
อันนี้เขาเรียกว่ามีควายตัวเอ้ยกินโชว์ที่จะคาบลงน้ำมาแล้ว
พี่หมีมากินแตงโมแล้ ว
มึงทำตัวเหมือนในตัวนั้นเลย
ว้าว
หมีตัวใหญ่ๆมากเตรียมกลัวไหม
อุ้ยหมีควายเหรอลูก
กินด้วยชอบแบบนี้น้ำลายหยด
ใช่มันกินแตงโมด้วยเหรอลูก
โมที่ลงเกมโม
โอ้ยแตงโมน่าอร่อยจังเลย
แค่ลองเขากินนะลูกค้าได้ตัวผู้เนี่ย
ว้าว
กินเยอะ
น้องไม่กินเปลือกน้องแท้กินแต่เนื้อ
เปิดดูได้ครับ
น้องฉลาดนะเนี่ย
เฮ้ยกินดีจะทำอะไร
รู้ไงว่าอะไรอร่อย อ่ะดูดิ
นั่นไงถ้ามันกัดถ้ามันจะกินเรา
อันนี้ก็คือด่านที่สามนะคะเป็นกวาง
รถเมล์ซ้ายเนี่ย สายบึงการบางปลือ
ด่านต่อไปมันจะเป็นเสือนะคะไทเกอร์เสือ
ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าเนื้อทรายนะที่นอนนะ
ต่อไปพี่เขาก็เลยให้เราปิดหน้าต่างนะคะก่อนหน้านี้เปิดได้แต่ต่อไปเป็นด่านที่อันตรายนะคะ
ข้างหน้าเราก็ใช่เนื้อทราย เนื้อทรายก็จะเป็นตัวเนี่ย เนื้อทรายทำอะไรได้บ้าง
เป็นด่านที่อันตรายเราจะเปิดหน้าต่างไม่ได้อุ้ย
ผัดกะเพรานั่นแหละ เนื้อแดดเดียวอร่อย
ดูลูกแกะน่ารักมากเลยอ่ะ
ว่าตอบไม่ถูกแต่ว่าผัดกะเพราอร่อยนะพวกนี้
โอ้ยน้องกินฟางเหรอ นี่ดู
ส่วนลูกค้านะที่ให้ให้ลูกค้าเนี่ยปิดเนี่ยเพราะว่าลูกน้องไอ้นุ่มเนี่ย
กรง กรงกวางกับเสืออยู่ติดกันเลยนะคะแต่เขาก็
เขาเรียกว่าปล่อยตามแผนเนี่ยไอ้นุ่มก็ไม่มีใครเฝ้าอะไรนุ่มไม่เฝ้าให้
เขาก็มี มีกรงกั้นไว้อยู่นะคะ เนี่
ถ้าเกิดว่าลูกค้าโดนกัดเนี่ยผมจะช่วยทันไหมคนเดียวไม่ทัน
ย
เพราะว่าไอ้นุ่มมันไม่เฝ้า
ประตูเปิดแล้วประตูก่อนก่อนประตูจะเปิดเขาก็จะดูอยู่นะคะว่าว่าเสือน่ะอยู่ใกล้หรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ยถ้า ถ้าเราปล่อยปล่อยนอกแผนก็เสือเยอะไอ้นุ่มก็จะมานั่งเฝ้าให้ แต่ณตอนนี้ไอ้นุ่มไม่อยู่แล้วใครจะเฝ้าล่ะเสือ เข้าไปก็คล้ายๆว่าเดียวกันเลย
อืมพอรถมาเนี่ยเห็นไหม
มึงเดียวกูเดียว แต่ถ้าลูกค้าจะแอบเปิดหน้าต่างกันทีนี้ผมไม่ตัดให้ดู
พอรถมาประตูก็เปิดอัตโนมัติอ๋อตรงนี้ยังไม่มีนะคะเป็นตรงนี้เป็น เป็นโล่งๆยังไม่มีสัตว์นะคะมันจะมีอีกอีกชั้นหนึ่งเนาะ
เสือเนี่ย เสือเนี่ยเราปล่อยจริงๆนะเนี่ย
นี่ชั้นนี้ข้างหน้านี่คือเสือแย้มไปดูเสือ
เมื่อเช้าเนี่ยผมว่า ขึ้นบอร์ดไปเนี่ย
ว้าวเสือว้า
อย่าดุกดิกเฉยมึงรู้ได้ไหมกูเป็นใครหยุดเฉยหยุด้
ว โอ ตัวใหญ่มากเล
รีบไปไหนละ เดี๋ยวนี้ยัง
ย เชอรี
นั่นลูกค้าอย่าแทรกอย่าแทรกแม่เราพูดด้วยกันเดี๋ยวพอ
่
เพราะว่าเวลาลูกค้าเนี่ยเขาไม่จำนะเดี๋ยวเขาใส่นี่ มอบลงยัง
ได้ยินอยู่เหรอคะ
นี่ ยัง เจอนี่
เขาได้ยินเราพูดอยู่เหรอคะ
ได้ยินดีเขาจำเสียงผมได้นะผมเลี้ยงทุกวันนะต้องจำได้ที่
อ๋อ เชอรี่นะน้องเชอรี่
นี่ เดี๋ยวนี้
เชอรี่หลบแล้ว
เอง
อันนี้ตัวผู้แน่เลยตัวใหญ่มาก
นะไอ้นี่ไม่ค่อยกลัวประทัดนะ ไม่ไม่เป็นไรนะถ้าลูกค้ามองไม่ชัดนั่งหน้าผมเลยบอกผมได้มองไม่ชัดโดยไอ้นู่นเขาเรียกว่าเสือพิการเต็งสักทีก็ได้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
โอ้โหดู ดูน้องเสือเล็มเล็มกินหญ้าด้วย
ขาเอวมันอ่อนเวลาเดินใช่ไหม ถ้าเสืออย่างนี้เราลงมาเตะไม่ได้เราเรากลัวมันแต่อย่างงู้นสบายเราเตะ
โอ้ย ตัวนี้พี่เขาบอกว่ามันพิการเหรอ เอวมันอ่อน
ลูกค้าจะไปถ่ายรูปทำไมเสือพิการนี่ถ่ายรูปเสือดีเนี่ย นี่เป็นไงใจเอ๋ไอ้เรื่องว่าเรื่องถ่ายรูปเลย
โอ้ ย ตัวใหญ่มากเลย
มานี่ที่นั่งยังดูว่างไง
มองอย่างนี้มันไม่ใหญ่นะ
ที่นั่งยังว่างนี่มีใครมีใครจะจะไปกับเราไหมเรื่องไปว่า
ของจริงนี่มันใหญ่มาก อ้าวน้องน้องไม่กินแครอทลูกไม่ต้องโยนลงไป
น้องกินยาเพราะอะไรเพราะว่าเขาอ่ะปวดท้องอะไรกันข้ามมาแมวบ้านเรา
อืมคล้ายๆกับหมาแมวบ้านเราเนาะ
ย าตายเนาะ
เวลา โอ้ยังอยากถืออะลูก
นั่นแหละอ้วกบ้างถ่ายบ้างแล้วแต่เขา
โอ้ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าน้องแยมหลายเท่าเลย
เฮ้ยเหลืองเฮ้ยอย่ากลัวที่มาที่
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ไอ้เหลืองชื่อไอ้เหลืองนะ
อะไรนะไอหลวง
เหลืองเหลือง
ไอเหลืองอ๋อ
อันนี้ก็ต้องดูกับไอ้นุ่มถ้าถ้าลูกค้าจะเอาไอ้นี่ไปเอาไปที่บ้านอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไอลายใช่ไหม
ถ้ามีงานบวชงานแต่งอะไรก็ไปกับไอ้นุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเอาอินโดไปแล้วก็ไปกับผม
แยมแยมเอาเสือไปเลี้ยงไหม เอาเสือไปเลี้ยงอยู่บ้านเปล่า
โน่นไอ้ตัวนู้นตัวใหญ่ที่นอนข้างล่าง
โอ้ยเดี๋ยวมันกัดเหรอคะ โอ้ยแยมกลัวแยมกลัวเสือใช่ไหม
นะเพราะว่าไอ้นั่นน่ะ ตัวตัวเนี้ยไอ้นมเป็นคนฝึกใช่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะลูก
แต่ละคนเนี่ยเวลาออกคำสั่งเนี่ยเสียง
กินแยมได้ทั้งตัวเลยเนี่ย
ตัวเมีย
โอ้ยหลายตัวนะเนี่ย
ไอ้นนตัวเมียนะ ลูกมันตัวเมียตัวเมียหมดเลยที่หมอนะ
อันนี้ลูกมันเหรอ
ด้วยที่นอนมาบอกตัวผู้ไปเดี๋ยวข้างหน้าเราให้ลูกค้าไปดู
อ๋ออันนี้ลูกมันใช่ไหม
มันกลัวเด็ก
นอนมาอยู่
มันกลัวเด็ก
เดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากจะเอาเนี่ยไปก็บอกไอ้เนี่ยไปก็บอก
เสือที่ไหนกลัวเด็กลูก อืม
มาไม่ได้ไอ้เนี่ยนะ
นี่แยมอยู่นี่อีกลูก
ไอ้นี่ชื่อว่าไอ้ฟุกนะอายุสิบแปดปีเฮ้ยฟุกเย็นไม่ต้องดุกดิก
นี่นี่นี่
แค่นั้นพอให้เขาเห็นหน้าเรา
โอ้ยแยมแยมไปดู แยมไปดูน้องนอนสินั่นน่ะ
เราไม่ว่าอะไรนายหรอกนายอยากทำอะไรก็ทำไป
ดูพี่เสือพี่เสือนอนนะพี่เสือ
อ่ะ ส่วนไอ้ฟุกเนี่ยนะลูกค้านะมีใครเปิดหน้าต่างบ้าง
<laughs>
ความมองหน้าเรา
เขาเอาอาหารอะไรให้มันกินนะคะพี่
ไก่ครับ
อ๋อ
มันเป็นที่โครงไก่แต่พอกินไปเยอะแล้วมันนอนมันไม่วิ่งนะ
ไหนเป็ดลูกไม่ใช่เป็ดลูก
ทีนี้พอเวลาแก่ตัวไป เป็นโรคนั่นโรคนี่ตาย
นกกระจอกเทศ
อันนี้เขาเรียกว่านกอีมู
ใช่ค่ะ นกอะไรนะคะ
อีมู
อ๋อ นกอีมู
ครับ
อ่า ประตูเปิดแล้ว
อาเสืออาสิงโตนะ
โอ้
สิงโตมีแค่สามตัว
ต่อ
ที่ออกมาเลย
ต่อไปสิง ต่อไปเป็นสิงโตนะคะ
อ่า
สิงโตภาษาอังกฤษว่าอะไรคะลูก
เล่ปาก
สิงโตภาษาอังกฤษว่าอะไร
ถ้าถ้ามันทำท่านิสัยไม่ดีอะไรก็
สิงโต lion เหรอคะใช่ไหม
ตกใจมันลูกค้านะเราก็คุมสติไว้
ไหนสิงโตอยู่ไหนนะ
ถ้ามันวิ่งวิ่งใส่อะไรก็ชักหน้าก็รู้ว่าหนึ่งนก
ว้าวนู่นน้องนอนอยู่นู่นไกลๆเลย
ก็น่าเมียมัน มันเป็นแบบนี้นะมันมันมันจะสลับกันนะช่วงผสมพันธุ์นะตัวเมียเสือจะดุ
นู่นไง
แต่ถ้าช่วงเนี้ยสิงโตตัวผู้มันจะดุมันหวงเมีย
เนี่ยน้องนอนอยู่นู่นน่ะ
หวงตัวเมีย
ตัวใหญ่มากมากเลย
อุ้ยสิงโต
เดี๋ยวเราห่วงกันไม่ต้องกลัวเราแน่มัน
นี่
ถือแย่อยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเออ เฮ้ย นะ มึงจะแอคทำไมมึงห้ามแอค
อ่า
น้ำหน้าดีๆ
ทำหน้าให้มันๆหน่อย
ถ้าลูกค้าไม่มานะมึงโดนกูแน่จะด่ามึงว่าไงแล้วมาพ่อมึงตายแน่ เฮ้ย
เฉย
มันโดนตีไปเมื่อเช้านะสงบนิ่งเลยนะ
ทำไมดื้ออะคะ
มันกัดนะมันกัดสิงโตตัวผู้เล็กไปนะขาลากเลยนะ
งอนไปแล้ว
เออเฮ้ย
เฉยมากเลย
นี่
ตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์เลยเหรอลูก
เออ มึงนี่มันยังไงเนี่ย
โอ้มันงอนเหรอ มันไม่มองหน้าเลยเนี่ย
หน้าเลยงอน
มันนะ ผมตีมันแรงมาแหละ
อืมมันงอนพี่แล้วเนี่ย
เวลาไม่ชนกัน
ต่อไปด่านอะไรด่านต่อไปคือ
อาปากไม่ได้เขามันล็อก ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันสะบัดกับมือเราเนี่ย
เสือดำกับเสือดาวนะคะ
ขาดเลยนะ
นี่
เสือดาวก็ไม่มีใครเลี้ยงนะผม
ดิฉันเสือดาวกับผมเสือดำนะคะ
เลี้ยงเองนะทุกวันนั่นแหละ ตัว
มันอยู่ใน
โห
แต่ถ้าเราไม่ขายไปเลยเนี่ย
มันอยู่ใน
เสือมีเยอะมาก
ร้อยสามสิบ
มันอยู่ข้างในกรงแล้วทุกคน
โอ้ยมันออกมา
เสือดาวเนี่ยลูกค้านะ
โอ้ อันนี้คือเสือดาวนะคะ
มันโดดขึ้นรถเราได้ แล้วโดดข้ามรถบัสเราได้สามเมตรเลยนะไม่ต้อง
ที่เขาบอกมันมีเจ็ดสิบกว่าตัวเลย
ไม่ต้องวิ่งมานะยืนเฉยๆนะโดดข้ามลูกเสือดาวนั่นแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าหญิงด้อย มันออกมาผิดประเภทคล้ายๆควายเผือก
มันกระโดดขึ้นรถได้เลยนะ
มันมันด้อยทุกอย่างอะสมองก็ไม่ดีหูก็ไม่ได้ยินนะหญิงด้อยมันด้อยทุกอย่างเลย
กลัวเสือด้วยเหรอ
ไม่กลัวลูกค้านะอันนี้มันมันเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ข้างในเลยมันก็จะมาช่วยผมนะ
พี่เขาบอกเป็นช่างไฟฟ้า
เพราะว่าไอ้ช่างไฟไม่มีอะไรไอ้ไม่มีอะไรทำมันก็จะมานอนอยู่ข้างในนะเขาเรียกว่าอู้นอนไม่มีใครกล้าเข้ามาตามกลัวมัน
<laughs> แอบมาอู้นอนในกรงเสือดาวเหรอ
ครับนอนหลับสบาย
นอนในกรงเสือดาว
ดู ดูคลิปโป้บ้างอะไรบ้างของมันนะไม่ใครมาเรียกมันไม่ใครสนใจด้วย
<laughs>
พี่แปด ไอ้พี่แปดด้วย พี่แปดว่าไงมึงด่าทำนิสัยจะมาตาย
อ่า
เหมือนแมวเลยโม
โอ้ยน้องบิดขี้เกียจด้วย
แมวโมเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว เปิดไม่ได้
ไอเสือดำนะเราไม่ได้ปล่อยนะลูกค้านะวันนั้นเราไม่ได้ปล่อยหรอกเพราะว่า
เอ้ยน้องมานอนนะ
ดูลูกค้าที่ผสมพันธุ์มันสู้กันอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยตัวผู้มันเยอะไปมันแย่ง
อ๋อ
ถ้าลูกค้าคุณพ่อเขา
ต่อไปเข้าสู่อาณาจักรกวางขาวนะคะ
วิ่งทิ้งลูกเลยนะเขาไม่เคยเจอหรอกใครอะไรบ้าหรือเปล่าลูกตัวเองไม่รักทิ้งลูกตัวเองได้ไง
อ่า
มันเป็นลูกผมมันมากัดลูกผมขนาดนั้นแล้วก็
เข้ามาแล
ตายกัน้แน่ละมือเชือดคอแน่ละมือ
ว
ลูกค้า เดี๋ยวเข้ามาช่องเราแล้ว ลูกค้าช่องดีกว่า เดี๋ยวลูกค้ามานั่งเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ไปอยู่ที่ตักน้องนะ
อันนี้อูฐลูก
เอาอูได้มาจับปีจอด
อ่า อูฐมาแล้ว อ้าวมาทางนี้แล้ว โดนอูฐรุม นู่นอูฐมาแล้ว
ไปพอแล้ว ตัวอาหารได้หรอไว้ไม่ได้นะทำให้ดูมาไปลูกพอนะ เดี๋ยวเข้ายีราฟได้เดี๋ยวไปเสียใจ
ว้าว อันนี้เราเปิดหน้าต่างนะ
เอานะ ปิดไว้ ยีราฟแย่งเราไม่ได้
อ้าว กัดเบาะด้วย
เฮ้ยมึงกัดบอลทำไมลูก เดี๋ยวเอายากนะเดี๋ยวมันท้องแตก
ไอ้ด่านต่อไปเป็นยีราฟนะคะ
อุ้ยยังไงลูกค้าลูกค้านะระวังด้วยนะเวลามันดันนะลูกค้าตกไปนี่แหละช่องบันไดนะราคา
อ๋อ นี่ต้องระวังนะคะ เวลามันดันมาเดี๋ยวเราตกไปตรงบันไดตรงนู้นนะคะ อ่า น้องแยมไปอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนยีราฟดันตกเลย
เพราะว่าน้องไอ้เลสซิ่งอะไรนะเมื่อกี้
ว้า
เช้าเนี่ยเขามา
ว
หัวแตก
โอ้แยมชอบใจใหญ่เลย โอ้
บ้าบ้าครับบ้าบ้า
เออ เอาเอากระเป๋าไว้ทางนู้นนะ อ้าว กดตาเรียกก่อน มาแล้วโน่น ได้ยินเสียงแต่เรียกแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหมอเนี่ยมันอยู่อะไรริมรั้วล่ะ
อ่า เอาแครอทให้น้อง โอ้โหลิ้นยาวมาก แหมป้าป๋าเอาให้แล้ว เนี่ยยำกลัว
นั่งลูกค้านั่ง
อายำยื่นไปให้น้องอะลูก
ลูกค้าต้องเปิดทางนู้นนะมันเข้าทางนู้นนะ ผมจะบอกให้ว่า
โอ้
เข้าแต่ไหนรู้ไหม เพราะว่ามันไม่
<laughs>
เข้าหรอก
ยามป้อนยีราฟเล็กเหรอลูกลูกยีราฟเหรอ เอาให้น้องอีกเหรอ โอ้ไปให้ทั้งขันเลยอ่ะ
จับมันได้ไม่ต้องห่วงเหมือนกันหรอกแต่ว่าเห็นมันให้จับ
โอเค <laughs> โอ้ยทางนู้นสนุกสนานกันใหญ่เลย โผล่มาแล้ว เอาไปแยม แยมกลัวเหรอลูก
ไปหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
แล้วบ๊ายบาย
หมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะ
เพื่อนได้เปรียบ
ลูกค้านะฟังนะผมไม่ได้ไปจอดที่ม้าลายเป็นจุดสุดท้าย ไม่ใช่อะไรครับไม่ให้ดูโชว์กัน
เขาไม่มีจุดสุดท้ายแล้ว
เอาให้ตัวเล็กก็ได้อะลูกอ่ะ
ไม่เป็นไรจะไปจอดให้ม้าลาย ไม่เป็นไรเอาเวลาได้สวย เอาลูกค้าให้อีกก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันอยู่ที่ลูกค้านะถ้าลูกค้าเนี่ยเล่นกันเนี่ยเราก็จะมาได้ดูโชว์แค่โชว์เดียวแต่ถ้าลูกค้าไม่เล่นกันจะให้แบบว่าใช้รถจริงจังอะไรเนี่ยเราก็จะดูสองโชว์
ไปเลย
ส่วนตัวผมเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยลูกค้าว่าไปผมไป
<laughs>
ยิ้มได้อีก
ว้าว ยีราฟคอยาวเหรอลูก
นี่มันก็ถ่ายใช่ไหม
ใช่ไหมคอยาวไหมคะ โอ้ยีราฟคอยาว
นี่ไม่มีใครบอกว่าอยากเห็น
เอ๊ะ bye bye
ยีราฟเนี่ยลูกค้านะเราเนี่ย
อายาม bye bye ยีราฟ
มาตอนเย็นผมไม่หลงได้
มันกัดคนไหมคะ
มันกัดมันเตะ
มันเตะ ขายาวมันเตะคนเนี่ย
เตะน้องผู้หญิงพวกนั้นน่ะไปที่โรงพยาบาล
โอ้โห
เท้าเอวของวันนั้นแกแต่ชอบหลับ นอนหลับไม่ได้
นี่อ่ะอาหารหมดแล้วก็ยื่นขันให้ป้านะคะ
พอตื่นขึ้นมา
โอเค
ใจนกจอกเท่นกจอกเท่ก็เตะ
อะไรลูก โอ้ คิดว่ามันมีเก้าอี้แยมเห็นเสือใหญ่นะคะแยมสนใจขอเดินมาดูหน่อย โอ้แยมเข้าปากเสือหรือเปล่านี่
ใหญ่ก็ไม่ได้
แยมกลัวเสือกัดหรือเปล่า
มันเป็นเสือของเล่นมันไม่กัดหรอก
โว้ยระวังเสืองับนะ อ๋ออ๋อมันเป็นของเล่นเหรอคะอ๋อโอเคโอเค ไป ต่อไปนะคะก็เป็น ทางเข้าโซนสองนะคะโซนสองก็จะเป็นเอ่อในโซนของการแสดงนะคะการแสดงจระเข้ ช้างนะคะ นี่เราเข้าสู่โซนแสดงช้างนะคะ
เรานับหนึ่งนะ นับสองครับ
เรามาเกือบจะไม่ทันแล้วนะเนี่ย
สามเสียงปรบมือ
เหมือนแบบเรามารอบสุดท้ายอ่ะ
วันนี้ก็เสียใจด้วยนะสำหรับผู้เกียรติที่ไม่มีใครลงไปถ่ายนะ เพราะเราเปิดโอกาสให้ท่านแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยครับผมวันนี้ โอ้โหเดี๋ยวมาดูน้องจุ๋มว่าจะเข้าไม่เข้าลูกแรก ว่ายังไงไปครับโอ้โหยิงเลียดเข้าไปครับ หนึ่งประตูครับ
ดูช้างเตะฟุตบอลนะคะ
ขอใหม่อีกลูกเดี๋ยวจะหาว่าฟุก หรือว่าฟุกจริงๆก็ไม่รู้ครับผม
อะไรลูก
โอ้โหรองเท้าตกเลยเครื่องแรงจัดครับผม สามพันแรงม้า
ว้าวแยมช้างตัวใหญ่ไหม
เอาละท่านใดนะที่อยากจะลงไปจับช้างถ่ายรูปคู่ช้างก็ใหญ่รอบสุดท้ายเช่นเดียวกันนะในเวลาสามโมงครึ่งนะฮะ สิบห้านาฬิกาอยากจะรับรางวัลอยากจะถ่ายรูปหยิบยื่นใส่ตะกร้าได้เลยแล้วก็ยืนข้างกอดงวงถ่ายรูปได้เลยครับผม วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ช่วยอนุรักษ์ช้างเราไว้นะฮะ ใส่ตะกร้าได้เลยครับผมสำหรับรางวัลนะฮะ ถ้าไทยไม่ช่วยไทยและใครจะช่วยเราครับผมช้างไทยเราเหลือน้อยลงทุกวันแล้วนะฮะ อยากจะถ่ายรูปยืนกอดงวงถ่าย
อืมก็มาสู่ กรงจระเข้นะคะ นอนแบบเอ็ดเลดอัดลาด <laughs> ดูดิงแยมกลมกลืนกับพี่ๆเขาเลยเนาะ โอ้โห นี่นอนอ้าปากค้างเลย
อืมขนลุกก็ดิ มีอันนี้อยู่นั่นด้วย อะไร คน
อุ้ยแยมดู มันอันนี้นะ มันนอนแน่นิ่งนะ แต่ว่าตามันล็อกแลกล็อกแลก
ตายไหมตายจระเข้ฟาดหาง
โอ้ตาล็อกแรกล็อกแรกอ่ะแต่อ้าปากค้างเลย แยมดูจระเข้ขึ้นมาแล้ว จระเข้ขึ้นจากน้ำแล้วนู่นน่ะ อือหือไปเลยจระเข้จะไปกินปลาป๋าแล้วแยม ดูสิมันเลื้อยมันคานไปหาปลาป๋าแล้วอะ ไปไปช่วยปลาป๋าเร็ว จระเข้จะกินปลาป๋าแล้วไปช่วยปลาป๋าเลย ไป <laughs> มันรู้เรื่องไหมอะลูกไปไล่มันแบบนั้นอะ อืมอันนี้เป็นม้าแคระนะคะ ม้าแคระหรือลา
ลา
มันเหมือนกันเลยอะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นลา แต่อันนี้น่าจะเป็นม้าแคระ
กัดค่ะมันกัดค่ะด้วยนะ
<laughs> ระวังม้าแคระกัดค่ะเขาเขียนป้ายบอกนะคะ อืมมีนกด้วย อืมแยมจ๋า อันนี้อะไรคะ กระต่ายกระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ว่าอะไรลูก กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
แรปอะไรลูกแรปอะไร
นี่เรามาซื้อ
เข้าไปเดี๋ยวเข้ามาข้างในเลยลูก
ซื้อแครอทนะคะไปให้อาหารกระต่ายกัน
เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาข้างในลูก
อายามเดินเข้าไปลูกอ่ะอุ้มอุ้มลูกไปด้วยอ่าระวังอย่าเหยียบน้องนะลูก อ่ะหนูเข้าออกเข้าไปลูกเข้าไป เอา เข้าไปข้างในลูกโอ้ยเอาเข้าไปข้างในอ่ะโอเค ไปไปแยมกลัวเหรอลูก
น้ำตาลน่ารัก
แยมจะนั่งนะโอ้โหกระต่ายแย่งแยมนั่งเลยเหรอ
โอ้
โอ้โห กระต่ายไต่แยมขึ้นเลย
แม่ออกไปแต่
เอาไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวค่ะ
มัน
ดูน้องกินแครอทแยมก็ยื่นแครอทให้น้องสิลูก อ่ายื่นยื่นให้
เอาให้อีกตัวด้วย
เอาให้อีกด้วยเอาให้หลายๆตัวเลย ถ้าแยมไม่ให้น้องก็แย่งแยมกินนะ อ่ะหักด้วยลูกหักชิ้นเล็กๆน้องจะได้กินหลายๆตัว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้องกินแครอทเหรอ อ่ะตัวไหนยังไม่ได้กินบ้าง อ่าทางนี้ แยมจ๋า หมดหรือยังคะ แครอทหมดหรือยัง
หนูจะบอกเป๊ะ
หมดแล้วโบเบ้เหรอคะ อ๋อหมดแล้วโบเบ้เหรอ
มันหนูนี่เดียวเอง
อ๋อเหรอเหลือนิดเดียวเองเหรอคะ
เออมันไต่เยี่ยม
โอ้ยน้องน้องไต่แยมเหรอ
เป็นลูกหลังเราจะไม่กลัวแล้วทีนี้
<laughs> นี่ไงลิงเหมือนแยมเลยเปล่า ใช่ไหม เนี่ยลิงมังคีเนี่ยเหมือนแยมเลย
สู้เหรอ มันขู่เขาด้วยเลยตัวนี้
มันขู่เหรอ
เยี่ยมมันกัดเยี่ยมนะ
เอาตัวนี้หายไปไหน
นี่ไงมันอยู่ด้วยกัน
กรงใหญ่นะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นนกนะคะนก นกสายพันธุ์ชนิดต่างๆนะคะ เขาก็ไม่มีป้ายบอกชื่อเนาะว่านก อะไรบ้าง
หลุดหมดแล้ว
เราก็ไม่รู้ชื่อกันเนาะ อันนี้เหมือนนกแก้วเลย
เหมือนนกแก้วเลย
ใช่ไหมคะนกแก้วตัวสีขาว เป็นกรงหนูตะเภาหรือเปล่า น่ารักจังเลย อันนี้จะเป็นชะนีนะคะ เขาบอกว่าชะนีร้องผัวผัวผัวจริงหรือเปล่าเนี่ย หืม โอ้โห โห โอ้โห เสียงดังกังวานมาก โอ้ชะนีนะคะ ผัว โอ้โอเค